วัยรุ่นสองกลุ่มนะคะเขาก็อ้างว่ามีสองสถาบันนั่นแหละ ปรากฏมายกพวกตีกันกลางห้างเลย จังหวะนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาซื้อของ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ในห้าง
อืม ค่ะ
วิ่งหนีตายกันอุตลุดเพราะเขาไม่ได้มาแค่ตัวมาชกต่อยกันนะคะ
อืม
อาวุธครบมือกันด้วยแล้วเป็นใครจะไม่กลัว
โอ้โฮ กลัวสิคะพี่หม่องตะลุมบอนกันเลยนะคะอืม
ใช่ไหมคะเอา จริง ไปดูจังหวะวินาทีหนีตายกันค่ะ
ค่ะ
ตายได้เลยนะเฮ้ยมึงตายได้เลยนะ มึงมันตายได้เลยนะน่ะ มึงมันตายได้เลยน่ะ
อือหือ แล้วทำแบบนี้เนี่ยนะ แล้วใครจะกล้ามาเดินวะเนี่ย
โอ้โฮ
บางคนก็มีเสื้อ
ค่ะ
ที่อาจจะบ่งบอกได้ถึงสถาบันใช่ไหมคะ มีเสื้อช็อปด้วยอะไรกันด้วย
อืม
เนี่ยแหละจังหวะเนี้ยค่ะ คือคนที่เขาอยู่แถวนั้นก็เลยตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายขึ้นมาเก็บหลักฐานกันเอาไว้ดูสิเต็มไปหมดเลย
เนี่ยโอ้โฮ คนก็หนีกันใหญ่เลยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะมีอาวุธด้วย แล้วจู่ ๆ มาเกิดเรื่องกลางห้างแบบนี้ ก็กลัวความปลอดภัยกันแน่นอนน่ะค่ะอืม
ใช่ตะลุมบอนกันแบบนี้เลย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของห้าง พยายามเข้ามาช่วยระงับเหตุนะคะ แต่ไม่สนค่ะ ไม่หยุดนะคะ
ค่ะ
คนถ่ายคลิปเขาก็เลยกังวลว่า
โอ้โฮ
โอ้โห แล้วคนที่โดน โดนรุมทำร้ายอยู่อ่ะ เขาจะถึงแก่ชีวิตหรือเปล่า แล้วก็บางคลิปก็บอกว่ามีนักท่องเที่ยวต่างชาติ เป็นคนโพสต์เองด้วยนะคะ บอกว่าเขาตั้งคำถามว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเป็นนักท่องเที่ยวเนาะ เขามาเที่ยวนี่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าน่ากลัวที่สุดในชีวิตเขาเลยที่เขามาเจอ แล้วเหตุเกิดตอนที่เธอเองอยู่กับลูกสาวด้วย
อืม
เขาระบุว่ามันเป็นการทะเลาะกันของกลุ่มวัยรุ่น แล้วคนก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาอธิบายบอกว่า โอ้โห เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมาก ขอให้คุณปลอดภัย เหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มนะคะ บริเวณชั้นหกของห้างสรรพสินค้า ย่านปทุมวัน แล้วไม่นานก็มีตำรวจจากสน.ปทุมวันเข้ามาช่วยระงับเหตุ คนเห็นเหตุการณ์เขาบอกว่านักศึกษาสถาบันหนึ่งค่ะ นั่งดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันอยู่ จากนั้นก็มีนักศึกษาอีกสถาบันเดินผ่านสองฝ่ายก็พอเห็นหน้ากันยกพวกตะลุมบอลเลย คาดว่าน่าจะมีเรื่องกันมาก่อนละ พอมาเจอหน้ากันก็ใส่กันเลยอะค่ะ ทำเอานักท่องเที่ยวเขาตื่นตกอกตกใจ วิ่งหนีตายกันอลหม่าน กลัวจะเจอลูกหลงไปด้วย ลองไปฟังดูนะคะ
พวกนี้นั่งกินเบียร์อยู่ข้างใน
อ๋อเขานั่งกินเบียร์กันอยู่ข้างใน
ใช่
แล้วอีกกลุ่มหนึ่งก็มาหรือว่ายังไงพี่
ผ่านมาก็วิ่งใส่เลย
อืม
แล้วก็นู่นอ่ะทั้งฟอร์เนี่ย
อ๋อ เละเลย
อืมมากันเยอะ
นี่ค่ะ ในขณะที่ Facebook Drama Addict นะคะ ก็โพสต์คลิปเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายกรณีของวัยรุ่นตีกันเนี่ยแหละค่ะ ระบุข้อความมีกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนช่างวิ่งหนีเต็มในห้าง ประมาณ ยี่สิบ คน เลยรีบออกมาจากห้างก่อน แล้วคนที่วิ่งออกมาจากห้างกันนะคะ ก็มีวัยรุ่น สองถึงสาม คน ไล่เปิดประตูรถตรงทางออกแต่ละคันค่ะ
อ้าว
ยกมือไหว้ขอขึ้นรถด้วย
โอ้โห
แต่ว่าไม่มีใครกล้าเปิดให้ขึ้นนะคะ
อืม
นี่ก็รีบขับหนีออกมาก่อน เพราะว่ามีเด็กเล็ก แล้วก็มีหลายคนที่ไม่รู้เรื่องกำลังจะเข้าห้างค่ะ
อืม
นอกจากนี้ก็มีรายงานบอกว่าได้ยินเสียงปืนจากชั้น สี่ ลงมาชั้น สาม ด้วย
นั่นไง
นี่ค่ะโหแต่ต่อมานะคะทางห้างก็ได้ออกมาแถลงการเป็น สาม ภาษาเลย ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นค่ะ ยืนยันว่าจากการตรวจสอบแล้วพบว่าเสียงดังที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงปืน แต่ว่าเป็นป้ายโฆษณาโครงเหล็กที่กระทบกับพื้น
อ๋อ
บอกแบบนี้นะคะ เบื้องต้นก็ได้รับรายงานบอกว่ามีประมาณ
ค่ะ
ห้า คนถูกทำร้ายด้วยอาวุธมีด สอง คน หนึ่ง ในจำนวนที่มีอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ ส่วนอีก สาม คนเนี่ยถูกทำร้ายโดยที่ไม่มีอาวุธด้วยแล้วก็มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยอีกหนึ่งราย
อืม
เจ้าหน้าที่ช่วยกันปฐมพยาบาลก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ ส่วนพนักงานแล้วก็ลูกค้าที่มาใช้บริการปลอดภัยค่ะ
ทางตำรวจสน.ปทุมวันบอกว่าหลังเกิดเหตุติดตามกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่าย จากที่วิ่งกันเป็น ยี่สิบ กว่าคนเนี่ยนะคะ มาได้ สี่ คน
อืม
จับมาได้ สี่ คนอยู่ระหว่างสืบสวน
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวต้องโดนขยายผลต่อไปแน่นอนนะคะ ว่ามีใครที่มาร่วมกระทำความผิดบ้าง โอ้โห น่ากลัวจริงๆ